เก้าโมงเช้าสามสิบสองนาทีตอนนี้พร้อมนำคนฟังที่ฟังลูกทุ่งอินดี้อยู่ในชั่วโมงนี้เข้าสู่การรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพฤหัสบดี สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภารีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะเช้าวัน วันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใสนะคะวันนี้คุณทิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะรายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทายคุณธนพรที่ชมไลฟ์อยู่รวมถึงคุณอวยชัยด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้สัญญาณภาพเสียงชัดเจนไหมยังไงส่งเมสเสจส่งข้อความมาบอกเราสองคนด้วยนะคะเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับวันนี้นะครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับในช่วงเช้านี้นะครับยังคงเป็นลักษณะของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมนะครับอ่าวไทยและก็ภาคใต้อยู่ครับ
ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆนะครับวันนี้ส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนของภาคนะครับแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะครับ
ค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับก็สอดคล้องกับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นกลุ่มฝนนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางอ่าวไทยตอนบนนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะครับแถวชายฝั่งของประจวบแล้วก็ชุมพรนะครับ
ค่ะเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับเรดาร์สิงห์สงขลานะครับเห็นกลุ่มฝนนะครับแถวบริเวณเกาะสมุยนะครับแล้วก็หน้าชายฝั่งของนครศรีธรรมราชนะครับแต่ตกไม่มากนะครับเป็นกลุ่มเล็กเท่านั้นครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราจะเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการนำเสนอพยากรณ์อากาศนะคะโดยจะให้ทาง คุณทิติพลศรีตรัตน์เข้ามาจอยกับเราในช่อง TikTok Indy เอฟ เอ็ม ตอนนี้ทางศูนย์เข้ามาจอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรอกันสักครู่หนึ่งค่ะคนฟังค่ะเราออกอากาศไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคได้ยินเสียงคุณ ทิติพลแล้วนะคะ ทิติพลเข้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับ
นะคะขออนุญาตสลับกล้อง หนึ่งนะคะ เอ่อ กล้องของคุณทิติพล โอเค หน้าของคุณทิติพลหายไปค่ะ
ครับอ่าได้นะครับ
โอเค มาแล้วนะคะ ดิฉันกำลังจะปิดเสียง
ครับครับ
โอเค หน้าคุณหน้าคุณทิติพลเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเค
เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ภาคใต้ตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนนะครับฝนฟ้าคะนองนะครับส่วนใหญ่เป็นช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่อยู่ทางเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์แล้วก็สงขลาแล้วก็ยะลาครับส่วนพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็ปัตตานีนราธิวาสกันครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
ค่ะ คุณอิทหนุ่มสวัสดีค่ะ แล้วก็คุณน้องแอมหรือเปล่าคะ สวัสดีนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ติดตามฟัง ดิฉันกำลังจะพยายามทำให้คุณทิติพลนี่นะคะ เข้ามาแบบ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบเดี๋ยวนะคะทำไมหน้าจอคือโอเค เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาต่อเลยดีไหมคะ คุณทิติพลคะ
ครับอของสงขลาวันนี้ฝนก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่อยู่ทางคาบสมุทรนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านในนะส่วนใหญ่เป็นฝนบ่ายถึงค่ำนะครับคาบสมุทรเองส่วนใหญ่ฝนจะมาช่วงดึกๆหน่อยนะครับส่วน แถวสะเดานาทีสวัสดิ์ย้อยเป็นฝนบ่ายค่ำครับ
ตอนนี้ background ของคุณทิติพลเอ่อเปลี่ยนเป็นของสงขลาหรือยังคะยังใช่ไหมคะ
ถ้าเป็น อ่าเดี๋ยวพอดี อ่าที่ที่ซูมเปลี่ยนแล้วครับแต่ว่าอ่าพอดีที่ TikTok อะครับไม่ได้ไม่ได้ save ไว้พอดีนิดนึง
โอเคไม่เป็นไรค่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะ ทักทายคนที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะในช่อง TikTok ด้วยค่ะส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามคุณทิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการได้นะคะขณะนี้กำลังรายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกคุณวนิดาคุณวิชิดาสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่ ปริมาณฝนใช่ไหมคะรายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
ไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ สิบสาม มีนาคมธนคุณธนพรสวัสดีทักทายเข้ามาที่ช่อง TikTok India Fame แล้วขอบคุณมากเลยนะคะคุณจิ๋มสวัสดีค่ะคุณวิชิดาโอเคสวัสดีค่ะต่อกันเลยค่ะคุณทิติพลคะ
อุณหภูมิต่ำสุดนะครับเช้านี้วัดได้ที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองครับ
ค่ะเราไป ปิดท้ายกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับรายงานฝนนะครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
ค่ะ ทิ้งท้ายสำหรับการนำเสนอพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ อากาศในช่วงวันนี้อุณหภูมิค่อนข้างสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เนื่องจากลมตะวันออกนะครับที่พัดคลุมแถวภาคใต้นะครับก็อ่อนกำลังลงไปทำให้อุณหภูมิในภาพรวมก็น่าจะร้อนขึ้นครับ
อือฮึ
ฝนเองนะครับภาพรวมก็น่าจะลดลงไปแต่ยังคงมีฝนบ่ายเป็นฝนบ่ายถึงค่ำนะครับก่อตัวในพื้นที่ได้อยู่ครับ
ค่ะ แล้ว อ่า เป็นช่วงที่เราจะสามารถ อ่า เดินเรือสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงได้ตามปกติเหมือนเดิมไหมคะ
ตอนนี้ก็ลมก็อ่อนลงไปแล้วนะครับก็ทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยตอนบนหรือตอนล่างหรือเป็นอันดามันเองก็สามารถเดินเรือได้ตามปกติครับทะเลก็ไม่สูงแล้วครับตอนนี้ครับคลื่นลมก็อ่อนไปครับ
ค่ะ คลื่น คลื่นลม อ่า คลื่นลมก็จะอ่อนกำลังลงไปใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าจะให้คุณธิติพลแนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงของอากาศร้อนๆ เราควรจะไป ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวระหว่างฝั่งอ่าวไทยอันดามันเนี่ย อ่า ฝั่งไหนจะเหมาะในการเดินทางท่องเที่ยวมากกว่ากันคะ
อ่าถ้าสมมุตินะอ่าฝนน่าจะปลอดฝนถ้าเป็นอันดามันน่าจะปลอดฝนกว่าแล้วก็แต่มันร้อนกว่าอากาศน่าจะสดใสเคลียร์กว่าแต่ว่ามันจะร้อนกว่าฝั่งอ่าวไทยเพราะว่าฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะมีลมมาช่วยบ้างบางช่วงครับ
อืม <chuckles> ค่ะ อ๋อ ก็คือเลือกเอาแล้วกันนะคะ อากาศร้อนแต่ว่าอากาศดีด้วยใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ถ้าถ้าใครอยากจะอ่าแดดนะครับเจอแดดเยอะๆเนี่ยถ้าไปฝั่งอันดามันจะแดดแรงกว่าครับ
จะแรงกว่าฝั่งอ่าวไทยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับเช้าวันพฤหัสวันนี้ ซึ่งขณะนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานพยากรณ์อากาศ ขอบคุณคนที่ชมอยู่ในช่อง TikTok IndyFM ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Follow ฝากกด Follow หรือกดติดตามช่องด้วยนะคะ เราจะกลับมานำเสนอพยากรณ์อากาศแบบนี้ทุกเช้าวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ทางช่องปกติของเราวันเสาร์เราอาจจะมาแจมแจมกันแบบนี้เฉพาะกิจนะคะ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วย วันนี้ขอบคุณคุณธิติพลศรีตรัตน์มากค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไหมคะ คุณธิติพล
ครับใช่ครับ
แล้วเจอกันนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคุยกับเราในเช้าวันทำงานวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวใครที่ฟังอยู่นะคะ แล้วก็ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ คุณอวยชัยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ใน ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากชมนะคะ อ่า แล้วก็ฝาก อ่า ติดตามช่องรวมถึงฟังวิทยุนะคะ Indy เอฟ เอ็ม ออนไลน์ต่อนะคะ น้องต้าสวัสดีค่ะ น้องต้าเข้ามาแล้วนะคะ คนที่กดหัวใจรัวๆมาให้พี่มาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสุภาวดีกันต่อ ฟังออนไลน์คลิก indie dot on air dot one ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ลูกทุ่งอินดี้มากกว่ารายการวิทยุ
Indie Season, one oh seven point seven five F M, the radio professional.
เดี๋ยวให้ข้อมูลที่คุณอวยชัยถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะให้คุณทิติพลเข้าไปตอบนะคะ ว่าชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนไหมครับวันนี้คิดว่าอ๋อคุณธนพรคุยเข้ามาบอกว่าดีกว่า <laughs> สองสาม วันที่ผ่านมาโอเคค่ะก็พยายามที่จะหาจุดอ่อนนะคะ จุดบกพร่องค่ะ คุณ คุณธนพรคะ อันเนื่องมาจากว่าเราการทำงานของเราเนี่ยเราเราใช้หลายโปรแกรมนะคะ เราก็เลยอาจจะสับสน สุภาวดีก็อาจจะสับสนในการทำงานในการคลิกตรงนู้นตรงนี้ เพราะว่ามันมันมีโปรแกรมในการทำงานหลายโปรแกรมมากๆเลยทั้ง on air วิทยุ ทั้งออนไลน์ indie dot on air dot one ทั้ง streaming นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การทำงานของตัวเองเนี่ยมันก็จะสับสน มันก็ยังเรียง step ไม่ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาไลฟ์ในช่อง TikTok Indy เอฟ เอ็ม เนี่ยเราก็อาจจะเรียง step มาอยู่ตัวแล้ว แต่พอเรามาเพิ่มช่องทางตรงนี้มันก็อาจจะทำให้สับสนในการทำงาน ก็โชคดีที่เรามีน้องนะคะที่อยู่คอย backup ข้อมูลนะคะ ขอบคุณดีเจกบวิสาร และก็ขอบคุณน้องอของสถานีด้วยดีเจต้นนะคะดีเจเบาต้นที่คอย support เราอยู่เสมอเลยนะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลย เดี๋ยวสุภาวดีมีเพลงเพราะๆนะคะที่คิดว่าคนฟังจะชอบเปิดให้ฟังกันในชั่วโมงนี้ค่ะ